แสงแดดในหมู่บ้านนี้ไม่เพียงแค่เผาผิวหนัง มันเผาความทรงจำ เผาเสียงร้อง และเผาคนที่ยังมีลมหายใจ ชายคนหนึ่งก้าวเข้าไป โดยไม่รู้ว่า หมู่บ้านแห่งนี้ไม่เคยปล่อยใครออกไป โดยไม่เอาบางอย่างกลับคืน ถ้าคุณคิดว่าแดดเป็นศัตรูเพียงอย่างเดียว คุณกำลังคิดผิด เพราะสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ทรายกำลังเฝ้าดู แอละมันรู้ชื่อของเขา ดูให้จบ แล้วคุณจะรู้ว่าทำไม เงาของเขาถึงไม่เหมือนเดิมแสงแดดแรงกล้ากระแทกพื้นทราย เหมือนค้อนร้อนที่ทุบซ้ำไม่หยุด อากาศสั่นไหว กลิ่นดินแห้งลอยเข้าจมูก ขม ฝาด และหนัก รามเดินช้า ฝ่าแสงแดดที่แผดเผา ฝ่าเงาที่แทบไม่มี รองเท้าสัมผัสพื้น ทรายร้อนเหมือนมีไฟซ่อนอยู่ ทุกก้าวแสบฝ่าเท้า เหงื่อไหลเข้าตา เข้ม แสบ และพร่า หมู่บ้านเงียบเกินไป ไม่มีเสียงเด็ก ไม่มีเสียงวัว ไม่มีเสียงลม ประตูบ้านไม้ปิดสนิท หน้าต่างมืด เหมือนดวงตาที่ไม่อยากมอง หัวใจของรามเต้นแรง ไม่ใช่เพราะแดด แต่เพราะความรู้สึกบางอย่าง เหมือนมีใครจ้องมองจากเงา เขาหยุดตรงบ่อน้ำเก่า ขอบบ่อแตกร้าว เชือกหย่อน ถังน้ำหายไป เขาก้มลง มองเงาของตนเองในน้ำ เงานั้นบิดเบี้ยว สั่นไหว เหมือนไม่ใช่เขา เสียงบางอย่างดังขึ้น เบา แห้ง เหมือนลมหายใจผ่านลำคอที่ไม่มีน้ำ รามเงยหน้า รอบตัวว่างเปล่า แดดร้อนขึ้น อากาศหนักขึ้น เหมือนหมู่บ้านทั้งหมู่กำลังกดทับร่างเขา เขาได้ยินเสียงฝีเท้า ช้า ลากยาว มาจากตรอกแคบ กลิ่นควันลอยมา ผสมกับกลิ่นดินไหม้ ทำให้ลำคอแห้งผาก รามหันไปมอง ร่างหนึ่งยืนอยู่ใต้แสงแดด ไม่ขยับ ไม่หลบ ผิวหนังของร่างนั้นแห้งแตก ดวงตาลึกโบ จ้องตรงมา รามอยากพูด แต่เสียงหายไปในอก แดดส่องลงบนใบหน้าของร่างนั้น แต่เงากลับทอดยาวผิดทิศ เสียงกระซิบดังขึ้นใกล้หู ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ข้างหลัง ลอมาหายใจของรามสะดุด หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ พื้นดินใต้เท้าเริ่มอุ่นขึ้นอีก เหมือนมีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ข้างล่าง ร่างนั้นก้าวเข้ามาใกล้ ช้า หนัก ทุกก้าวทำให้ฝุ่นลอยขึ้น ดวงตาที่ว่างเปล่าขยับ เหมือนกำลังมองผ่านเขา ไปยังบางสิ่งที่อยู่ข้างใน แสงแดดในหมู่บ้านยังคงสาดลงมา แรง เงียบ และไม่ปราณี และในความร้อนนั้น รามเริ่มรู้สึกว่า หมู่บ้านแห่งนี้ยังไม่ยอมปล่อยเขาไปรามถอยหลังหนึ่งก้าว ฝุ่นทรายลอยขึ้นรอบข้อเท้า ร้อน แห้ง และบีบแน่น อากาศรอบตัวเขาหนักขึ้น เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกดลงบนบ่า เหงื่อหยดจากคาง ตกกระทบพื้น แล้วหายไปทันที ร่างที่อยู่ตรงหน้าไม่พูด ไม่กะพริบตา แสงแดดเผาผิวหนังที่แตกแห้ง แต่ร่างนั้นไม่แสดงความเจ็บปวด รามพยายามกลืนน้ำลาย ลำคอฝืด เหมือนมีทรายอัดแน่นอยู่ข้างใน เสียงฝีเท้าอีกคู่ดังขึ้น มาจากด้านหลัง ช้า เสียดสีกับพื้นดิน รามหันกลับไปมอง ตรอกแคบที่ว่างเปล่าเมื่อครู่ ตอนนี้มีเงาหลายเงาทอดยาว ผิดรูป ผิดทิศ เงาเหล่านั้นไม่ตรงกับร่าง เหมือนหลุดออกมาจากพื้น คลาน คดเคี้ยว และขยับเข้าหาเขา ลอมาหายใจของรามเร็วขึ้น หน้าอกกระเพื่อมแรง หัวใจเต้นจนได้ยินในหู กลิ่นบางอย่างลอยมา กลิ่นเนื้อแห้ง กลิ่นเหงื่อเก่า กลิ่นของเวลาที่ไม่เคยผ่านไป เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว สอนกัน ทับกัน เหมือนหลายปากพูดพร้อมกัน เสียงเหล่านั้นเรียกชื่อเขา ชัด ใกล้ จนขนลุกซู่ รามก้าวถอยอีกครั้ง ส้นเท้าชนบางสิ่ง แข็ง เย็น ผิดจากพื้นทราย เขาก้มลงมอง เป็นหินสลักเก่า มีรอยมือมากมายฝังอยู่ เหมือนใครเคยพยายามดึงตัวเองขึ้นจากพื้น มือของรามสั่น นิ้วสัมผัสรอยสลัก ความเย็นแล่นขึ้นแขน ตัดกับความร้อนของแดด ภาพบางอย่างวูบผ่านสายตา ผู้คนยืนเรียงกัน ใบหน้าแห้งผาก ริมฝีปากแตก ดวงตาเต็มไปด้วยความหวังที่กำลังจะดับ เสียงกรีดร้องดังขึ้นในหัว แหลม สั้น แล้วเงียบไป รามเงยหน้าขึ้น ร่างตรงหน้าเข้ามาใกล้จนเห็นรายละเอียด รอยแตกบนผิวเหมือนแผ่นดินแล้ง ดวงตาสะท้อนแสงแดด แต่ลึกลงไปว่างเปล่า มือของร่างนั้นยกขึ้น ช้า นิ้วเรียวยาว แห้ง เหมือนกิ่งไม้ตาย รามถอยไม่ทัน นิ้วนั้นแตะอกเขา ความเย็นแทรกผ่านเสื้อ ซึมเข้าเนื้อ ลอมาหายใจของรามสะดุด ภาพรอบตัวเริ่มสั่น หมู่บ้านเหมือนหายใจ บ้านเรือนขยับเบา พื้นดินกระเพื่อม เสียงฝีเท้าเพิ่มขึ้น รอบด้าน ใกล้เข้ามา รามมองเห็นร่างอื่นๆ โผล่ออกมาจากเงา ผิวหนังแห้ง ดวงตาลึก ปากอ้าเล็กน้อย เหมือนอยากพูด แต่ไม่มีเสียง แสงแดดร้อนขึ้นอีก เหมือนตั้งใจเผาทุกสิ่ง แต่ร่างเหล่านั้นยังคงอยู่ ไม่หลบ ไม่ละลาย เหงื่อของรามหยดลงพื้น พื้นทรายดูดซับ แล้วปล่อยไอร้อนกลับขึ้นมา เหมือนหายใจสวน เสียงหนึ่งดังชัดขึ้น ต่ำ หนัก มาจากทุกทิศ เสียงนั้นเล่าเรื่อง เรื่องของน้ำที่หายไป เรื่องของคำสัญญาที่ไม่เป็นจริง เรื่องของคนที่รอคอยใต้แดด จนร่างแห้งและกลายเป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้าน รามรู้สึกถึงแรงดึง ไม่ใช่ที่แขน ไม่ใช่ที่ขา แต่ที่หน้าอก เหมือนหัวใจถูกดึงออกไปช้าๆ ภาพในหัวชัดขึ้น บ่อน้ำแห้ง เด็กที่ร้องไห้ ผู้ใหญ่ที่เงียบงัน แดดที่ไม่เคยปราณี เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงเดียว หนัก แน่น ใกล้หู พื้นดินใต้เท้ารามอุ่นขึ้นอีก รอยแตกบนทรายขยาย เหมือนปากที่กำลังอ้า รามพยายามหายใจลึก อากาศร้อนเผาปอด แต่เขายังคงยืนอยู่ ร่างตรงหน้าขยับศีรษะ เล็กน้อย ดวงตาจ้องลึกเข้ามา และในความร้อนที่ไม่สิ้นสุดนั้น รามเริ่มรู้สึกว่า หมู่บ้านไม่ได้ต้องการร่างกายของเขา แต่ต้องการความทรงจำ ต้องการเสียง ต้องการใครสักคน ที่จะรับรู้ความหิวกระหาย ที่ยังคงฝังอยู่ใต้แสงแดดนี้รามยืนนิ่ง ท่ามกลางแสงแดดที่ยังคงแผดเผา ลมหายใจของเขาช้าลง ไม่ใช่เพราะความสงบ แต่เพราะการยอมรับ เขาวางมือแนบอก รู้สึกถึงการเต้นของหัวใจ หนัก ชัด และจริง ร่างรอบตัวหยุดเคลื่อนไหว เสียงกระซิบค่อยๆจางลง เหมือนลมที่หมดแรง รามก้มลง ใช้มือแตะพื้นทราย ความร้อนแล่นผ่านฝ่ามือ แต่เขาไม่ดึงกลับ เขาหลับตา ปล่อยให้ภาพทั้งหมดไหลผ่าน ความหิว ความหวัง การรอคอย ภายใต้แดดที่ไม่เคยเมตตา ลมหายใจยาวหนึ่งครั้ง แผ่ว แต่มั่นคง พื้นดินสั่นเบา รอยแตกค่อยๆหยุดขยาย เงาที่บิดเบี้ยวเริ่มหดสั้น ร่างแห้งเหล่านั้นค่อยๆเลือน ไม่ใช่ด้วยความเจ็บปวด แต่ด้วยความโล่งใจ แสงแดดยังส่องลงมา แต่ไม่กดทับอีกต่อไป ลมอุ่นพัดผ่าน พาเอากลิ่นดินใหม่ กลิ่นขององค์การเริ่มต้น เมื่อรามลืมตา หมู่บ้านยังคงอยู่ เงียบ เรียบง่าย และว่างเปล่า ไม่มีเงาผิดรูป ไม่มีเสียงเรียกชื่อ มีเพียงรอยเท้าของเขา บนพื้นทรายที่ยังอุ่น รามหันหลัง ก้าวออกจากหมู่บ้าน ช้า มั่นคง แสงแดดด้านหลังยังแรง แต่ด้านหน้ามีเงาของเขา ทอดยาว ตรง และเป็นของเขาเอง หมู่บ้านแห่งแดดร้อนยังคงอยู่ ไม่หลงลืม ไม่เรียกร้อง และรามเดินจากไป พร้อมกับเรื่องราวที่ได้รับการรับฟัง และความเงียบที่ในที่สุดก็ได้รับความหมายหนึ่ง กดไลค์และคอมเมนต์ ไลค์และคอมเมนต์ สอง คุณเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ บอกในคอมเมนต์ คุณเรียนรู้อะไร บอกในคอมเมนต์ สาม ประทับใจไหม แชร์ให้เพื่อนดู ชอบไหม แชร์ สี่ เคยรู้สึกแบบนี้ไหม เล่าประสบการณ์ของคุณ รู้สึกไหม เล่าเรื่องของคุณ ห้า อินไปกับเรื่องราวนี้ไหม กดไลค์และติดตาม ชอบไหม Like and Subscribe หก แสดงความคิดเห็นและแชร์กับเพื่อน Comment and share เจ็ด คิดอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์เลย คิดยังไง คอมเมนต์ แปด แชร์ให้เพื่อนเพื่อนดู แชร์ให้เพื่อน เก้า กดไลค์และส่งต่อให้คนอื่น Like and ส่งต่อ สิบ ติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือน Subscribe and กดกระดิ่ง